สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาที่หนองเลิง บ้านเลิงตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง พาพี่น้องลงน้ำมาหาปลาครับ ใส่ตุ้มปลาไหลครับพี่น้องครับ คิดอยากกิน ต้มปลาไหล เอาตุ้มปลาไหลมาใส่ครับ เหยื่อเฮามื้อนี้ครับ เป็นเหยื่อบักหอย ทุบมาเรียบร้อยครับพี่น้อง กับตุ้มปลาไหล ตุ้มปลาไหลประมาณ หกเจ็ดหลังนี่แหละครับ แต่ว่าหมายเฮานี่สิมีหม่องใส่บ่บ่ครับน้ำเลาะฟังนี่แหละครับพี่น้อง หกหกนี่แหละครับ เดี๋ยวลองเบิ่งครับ ว่า สิได้กินบ่ครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่โดนแล้วครับ ตุ้มปลาไหลบ่ได้ใส่โดนแล้ว มาลองเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง อยู่ข้างหนองเลิงบรรยากาศดีครับ เอาไปลองใส่กันครับว่าสิมานบ่ครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้องหลังแรกครับ ในป่าผือนี่แหละครับพี่น้อง ทั้งไกลถนน ย่านคนเห็นครับ จักสิได้มายามยามใด ว่าสิใส่ไว้จักสองสามมื้อครับพี่น้อง ไป ใส่ต่อครับ ครับใส่เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ได้ใส่แปดหลังครับ นี่ครับหลังสุดท้ายอยู่นี่ ลมฝนก็ยังฝนที่ตกเลยครับไปเข้าบ้านครับพี่น้องเดี๋ยวจังค่อยมายามว่าสิใส่ไว้จักสองสามมื้อครับ มีเวลามายามมื้อใดพุ่นละครับจังค่อยสิมายามเบิ่งครับพี่น้อง ไปครับ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ พาพี่น้องมายามตุ้มปลาไหล หลังจากที่ใส่ตุ้มปลาไหลไว้สองคืนครับ อยู่ หนองเลิงครับพี่น้อง ตุ้มปลาไหลแปดหลัง เหยื่อ บักหอย ไปเบิ่งกันว่าสิได้ปลาไหลไปอ่อมไปต้มบ่ครับสิหมานบ่ครับแปดหลัง ไปครับพี่น้อง ครับนี่หลังแรกอยู่ในป่าผือนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ยมิดจีรีครับพี่น้อง ไปพยายามต่อครับ ยามมาสามหลังบ่ถึก มาสองหลังนี่ถึกครับพี่น้อง นี่ครับ โต งามอยู่ครับ ครับ แต่ว่าตัวนี้ <laughs> ตัวน้อย น้อย นะครับ <coughs> ยามต่อครับพี่น้อง หลังนี้ครับ อู้ เขาอยู่ครับ เขาอยู่ ตัวหนึ่งครับ ครับ ตัวงามเลยครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ เบาแวง หลังสุดท้ายครับพี่น้อง ถือกอยู่ครับ ปลาไหลน้อย ตัวน้อย เอาครับ ไปเบิ้ง สรุปผลงานครับพี่น้อง ตุ่มแปดหลัง ตุ่มแปดหลัง เข่าสี่หลังครับ นี่ เข่าสี่หลัง เข่าสี่หลัง บ่เข่า สี่หลัง แต่ว่าปลาไหลตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวน้อยๆครับพี่น้อง เอาไปครับ เข้าบ้าน พอได้อ้อมอยู่ดอกครับ มันอยู่ พอได้ต้มได้อ้อมครับปลาไหลครับ เหยื่อหัน บักหอยทุบครับพี่น้อง ตุ่มปลาไหลแปดหลัง ครับ บรรยากาศข้างหนองเลิง เอา มาคลิปนี้ยังไดกะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอีสานบ้านเลิงนี่เด้อครับ หาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดกะติดตามเด้อครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ <coughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงกะขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ